คือแสงแห่งชัยชนะ สุดขอบฟ้าสุดปลายฝัน เก็บดาวเพชรใส่มือมาเราจะคว้ามาด้วยกัน ก้าวสำคัญที่มันยิ่งใหญ
ก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนแป่ลงแล้วสร้างรายได้มหาศาลต้องเป็นคนที่มีเครือข่าย
คือแสงแห่ง
สมัยนั้นพอได้ยินคำนี้ก็รู้อยู่อย่างหนึ่งเอ๊ะแล้วจะทำอะไรดีประจวบเหมาะกับมีคนเข้ามาเปิดโอกาสเรื่องราวธุรกิจให้ฟังนะแล้วก็อย่างที่บอกพอตัดสินใจเข้าเรียนรู้และลงมือทำสิ่งที่เห็นก็คือนะครับรู้เลยว่าเครือข่ายมันดีจริงๆธุรกิจเครือข่ายถ้าเราจะทำนะมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆนะครับประจวบเหมาะกับอีกอย่างหนึ่งนะฮะไปเจอคำพูดคำหนึ่งของอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอยู่คนหนึ่งนะฮะที่เป็นเพื่อนของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินั่นนะครับชื่อโดนัลด์ทรัมป์ นะเราคงเคยได้ยิน เขาบอกว่าถ้าวันนี้อันนี้เป็นบทความของเขานะไม่ใช่บทความที่ผมพูดนะบทความของโดนัลด์ทรัมป์นะเขาบอกว่าถ้าวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะต้องสิ้นเนื้อประดาตัวและต้องเริ่มต้นจากศูนย์ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะหาเครือข่ายดีๆสักตัวหนึ่ง แล้วตัดสินใจ ร่วมลงมือทำกับมันอย่างจริงจัง พอมาเจออย่างเงี้ยสิ่งที่ผมพิจารณาก็คือว่าผมก็มาดูว่าแล้วธุรกิจที่ผมจะเลือกคือธุรกิจเอ็มซาในอย่างที่บอกเอ็มซามีความมั่นคง เราต้องหาบริษัทที่มั่นคงนะฮะแล้วก็ลงทุนลงแรงทุ่มเทจิตใจทุ่มเทหัวใจและแรงกายของเราลงไปทำเพราะมันคือธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพอเป็นอย่างเงี้ยเอ็มซานะครับปัจจุบัน ถึงปัจจุบันเนี่ยเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับ ถึง300ล้านบาทชำระเต็ม อันนี้แสดงถึงความมั่นคงเลยยังไม่นับรวมถึงอาคารของบริษัทเอ็มซาที่อยู่บนถนนสุขุมวิท 101/1 อ่ะเนื้อที่ทั้งหมดของเอ็มซาที่ชำระด้วยเงินสดไม่มีเงินกู้แม้แต่บาทเดียวเนี่ยบนเนื้อที่ถึง8ไร่ด้วยกันนะครับมูลค่าการก่อสร้างรวมเนื้อที่ดินเนี่ยมากกว่า600ล้านบาทนะครับและที่สำคัญที่สุดอ่ะผู้บริหารนะนอกจากบริหารธุรกิจด้วยเงินสดทั้งหมดเอ็มตาเป็นธุรกิจที่ขาวสะอาดปราศจากภาระหนี้สินแล้วนะอันนี้คือความมั่นคงแต่เอ็มตายังมีผู้บริหารนะฮะที่บอกว่า เราจะเริ่มต้นเอ็มตา ด้วยความพร้อมและความมั่นคงก่อนที่เราจะแบ่งปันโอกาสด้วยซ้ำไปถ้าเราจะเปลี่ยนนะเราจะเปลี่ยนอย่างไรที่จะไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก พอเห็นสิ่งนี้ขึ้นมาฮะผมมองว่าเอ็มตาเนี่ยมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่จริงๆยังไม่นับรวมถึงนะฮะว่านวัตกรรมแห่งโอกาสในการสร้างชีวิตที่เอ็มสตาร์บอกมาตั้งแต่วันแรกที่เอ็มสตาร์ก่อตั้งบริษัทขึ้นมานะฮะแล้วบอกว่าเอ็มสตาร์มุ่งมั่นที่จะส่งมอบความสุขให้กับผู้คน ที่ได้ใช้สินค้าดีๆและเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยแผน Star Matching ของบริษัทเอ็มสตาร์ ดังนั้นนะฮะเราสังเกตตั้งแต่วันแรกเลย ที่คำขวัญคือสโลแกนของบริษัทเอ็มสตาร์ที่บอกว่า where happiness come to ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่เอ็มสตาร์ ความสุขจะเกิดได้ยังไงครับถ้าเราทำไปปรากฏว่ามันต้องทำอยู่บนความทุกข์ของผู้คน มันจะความสุขของเรามันจะเกิดได้ไงถ้าความสุขเหล่านั้นน่ะที่เราได้รับอยู่เพียงคนเดียวแต่คนอื่นเขาไม่ได้รับความสุขด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเอ็มสตาร์จึงเป็นบริษัทที่มุ่งมั่นที่จะส่งมอบความสุขสู่ผู้คน ด้วยความพร้อมที่เอ็มสตาร์มี และเอ็มสตาร์ก็พร้อมที่จะสรรสร้างนวัตกรรมแห่งโอกาสในการสร้างชีวิตส่งมอบไปยังผู้คนรวมถึงให้เราได้ใช้ นะอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆถึงวันนี้โลกเปลี่ยนเราเคยได้ยินคำว่าโลกในยุคหน้าน่ะมันจะมี artificial intelligence คือคำว่า AI ขึ้นมา ผู้คนล้วนแล้วจะถูก disrupt คือถูกนะเขาเรียกถูกกระทบกระเทือนในชีวิตในหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ายุคสมัยเพราะมันมีคำว่า AI เข้ามานะมันช่างประจวบเหมาะจริงๆนะฮะนี่โดยความคิดของผมนะครับ AIMSTAR AIM นะ AI คือ Artificial Intelligence นะครับผมอยากจะบอกว่า AIM อ่ะคือ AIMSTAR เนี่ย AIM คือคำว่า Artificial Intelligence Machine มันคือเครื่องมือที่ชาญฉลาดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้จริงๆนะครับจากแอปพลิเคชันนะฮะเราเคยคงจะคุ้นๆกับแอปพลิเคชันตัวนี้อยากจะบอกว่าโดยความเป็นจริงแล้วอ่ะเราสังเกตนะ ถ้ามองแอปพลิเคชันคือการที่ช่องทางที่เราจะซื้อของช้อปปิ้งเอามาใช้เพียงอย่างเดียว เราก็จะเสียเงินเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าวันนี้เรามองว่า เรา เป็นคนหนึ่ง นะที่เข้าสู่ยุคที่บอกว่าช้อปปิ้งออนไลน์และสมาร์ทโฟนกำลังจะเปลี่ยนโลก ตอนนี้สมาร์ทโฟนมันครองโลกเราใช้สมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วเราสังเกตฮะ เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เขาสร้างรายได้มหาศาลจากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งสิ้น แต่วันนี้เรามองยังไงครับว่าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่ชื่อ mStar Shopping Online เนี่ยมันอยู่ในมือเรา เราสามารถเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาใช้ และเป็นเจ้าของของแอปพลิเคชัน mStar Shopping Online ตรงนี้ นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราผนวกรวมกันทั้งหมดนะฮะ อยากให้พวกเราเห็นว่านี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ ระบบปฏิบัติการต่างๆที่ mStar มี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของยุคการตลาดของโลกอนาคต ความพร้อมของบริษัท mStar ความพร้อมของสินค้าความพร้อมของเทคโนโลยีและความพร้อมขององค์กรแห่งการเรียนรู้วัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้เนี่ยซึ่งจะทำให้ทุก generation ไม่ว่าจะเป็น Baby Boomer อย่างผมนะครับ Gen X Gen Y หรือแม้กระทั่ง Gen Z ที่เทรนด์ในวันข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการดูแลสุขภาพต้องการรายได้แทบทั้งสิ้น วันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่ผ่านมาระยะเวลา2 ปีเนี่ย เราล้วนแล้วแต่อยู่ในวิกฤตการณ์เดียวกันคือวิกฤตที่เรียกว่าวิกฤตโควิด โควิด-19 crisis นะครับตรงนี้ทุกอาชีพคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยพบว่าเราถูกกระทบกระเทือนทั้งนั้นมันมีผลกระทบต่อชีวิตของเราทั้งนั้นเราทนกับมันนะหลายชีวิตที่เราเหลียว ลงไปมองที่เราเหลียวกลับไปมองรวมถึงมองกลับเข้าไปในตัวเราเองเราจะพบเลยว่านะครับไม่ว่าอาชีพที่เราเคยเห็นอย่างเพื่อนของผมเองนะอาชีพนักดนตรีอย่างเงี้ย2 ปีที่ผ่านมา เขาถึงกับ ต้องบอกว่าไม่มีทางไป มืดแปดด้าน อาชีพนักดนตรีไปเป็นพ่อค้าขายอาหารทั้งที่ไม่เคยทำ อาชีพมัคคุเทศก์อาชีพไกด์ เขาบอกกับตัวเองเลยว่า2 ปีที่ผ่านมาไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย แล้วหลังจากนี้ไปถ้าโลกเปลี่ยนวันที่โลกเปิดวันที่ฟ้าเปิดต่อให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยแต่โลกมันเปลี่ยนนะทุกคนมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนแล้วเขาจะทำอะไรต่อ หลายอาชีพเคยเป็นคนหนึ่งที่มีงานทำบริษัทเลิกจ้างบริษัทย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ตกงาน ล้วนแล้วแต่ต้องการคุณภาพชีวิตล้วนแล้วแต่ต้องการ รายได้มาใช้ในชีวิตของเขา สิ่งที่ตามมาฮะเราลองดูฮะเด็กนักศึกษาจบใหม่ไม่ว่าจะเจนไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะเห็นเลยว่านะเขาล้วนแล้วแต่ต้องการงานต้องการรายได้ทั้งสิ้น กลับมาครับถ้าเรามองเห็นเรื่องราวตรงนี้ วิกฤตโควิด หลายคนอาจจะใจชื้นว่ากำลังจะผ่านไป แต่สิ่งที่ตามมาครับโควิด2 ปีกระทบกระเทือนหนักนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังตกใจอยู่กับอะไรครับตกใจอยู่กับเรื่องราว ของลองโควิดภาวะที่ติดเชื้อเข้าไปแล้วที่มันติดเชื้อง่ายมากๆนะครับปัจจุบันเชื้อที่มันกำลังระบาดตั้งแต่โอมิครอนตอนนี้มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆและล่าสุดเพิ่งไปเจอข่าวมานะครับว่าโอมิครอนที่มันกลายพันธุ์เนี่ยในนี้ตอนนี้ในแอฟริกามันแพร่ระบาดเร็วกว่าไอ้ตัวที่ระบาดณปัจจุบันด้วยซ้ำไป แล้วถ้าใครติดนะไอ้คำว่าลองโควิดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกระเทือนต่อสุขภาพแต่สังเกตว่าทำไมนักธุรกิจเอ็มตาส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะที่บริโภคและดูแลร่างกายตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ไวท์สตาร์ของเอ็มตาเป็นประจำไม่มีความ เสี่ยงหรือไม่มีใครที่บอกว่าติดเชื้อโควิดและเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพเขาเลยเพราะอะไรครับเรารู้แล้วแต่ดูแลร่างกายของตัวเราเองด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆจากเอ็มซานะครับเราจึงเป็นคนหนึ่งที่ปลอดภัยจากเชื้อเหล่านี้ไม่ต้องกังวลกับเชื้อเหล่านี้นะครับเพราะ ถ้าเป็นลองโควิดที่เกิดนะครับไม่ว่าจะเกิดจากการที่เรารับวัคซีนเข้าไปเรา ได้รับผลกระทบจากการที่ เชื้อโรคไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าไปทำลายระบบ ไอ้ควบคุมการอักเสบในร่างกายนะ เชื้อโรคเหล่านี้ถ้ามันเข้าไปนะมันก็ไปซ่อนตัวไปฝังตัวอยู่ในร่างกายและในที่สุดเราก็มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง ดังนั้นถ้าไฟทอสตาร์มันเหมาะสมที่เราจะ เอานำมารับประทานนำมาใช้ป้องกันเรื่องโควิดเราจะปลอดภัยในชีวิตของเรารวมถึงบางที อยากจะฝากไว้ฮะ เราอาจจะเป็นคนที่ลืมไปว่าต่อให้โควิดหรือลองโควิดก็ตาม นะครับเราเคยคิดไหมฮะ จากนี้ไป2 ปีที่ผ่านมารวมถึงระยะต่อไปนี้ เราเคยคิดถึงคำว่า long crisis ไหมครับ ถ้ามันเป็นวิกฤตระยะยาวทั้งต่อชีวิตเราเองทั้งต่ออาชีพการงานเราเองต่อชีวิตของผู้อื่นรอบข้างตัวเราต่ออาชีพของคนอื่นที่เรารักต่อชีวิตของคนอื่นที่เรารัก กลับไปหาคำว่ามันมีอะไรไหมที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าโลกเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน แต่เราจะเปลี่ยนอย่างไรที่จะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ข้อมูลถึงที่ผมฝากไว้ในวันนี้ทั้งหมดนะอยากจะบอกว่าวันนี้ หากเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และยืนหยัดลงมือทำ กับธุรกิจเอ็มซา ในที่สุดแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมานะผมเชื่อเป็นที่สุดนะ ว่าเราจะได้พบกับคำว่าความสุขที่แท้จริง จากธุรกิจเอ็มซาอย่างแน่นอน นะครับวันนี้ อยากจะพูดถึงวลีอมตะประโยคอมตะของสตีฟ จ็อบส์ นะครับที่เขาพูด กับ CEO ของบริษัทเป๊ปซี่ สมัยที่เขากำลังจะ สร้าง บริษัท iPhone Apple ของเขาเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเขาต้องการผู้บริหารเขาต้องการทีมบริหารมืออาชีพเข้ามา เขาถาม CEO ของเป๊ปซี่ว่า คุณจะใช้เวลา ที่เหลือทั้งชีวิตของคุณ กับการขายน้ำหวาน หรือว่าคุณจะใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิตของคุณ มาสร้างสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกรวมถึงโลกของคุณและมวลมนุษยชาติ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าเอ็มตาคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ คนทุกคนที่เข้าใจได้พบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตนะครับ